สวัสดีครับ ก็ ชุดเดิมกับตอน episode แรก แต่ว่าคือมันอัดต่อกันช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมัน คือคราวนี้ไม่ใช่กัปตันอเมริกา Brave New World หรือกัปตันอเมริกา 4 หรือกัปตันอเมริกาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ว่าคราวนี้เป็น Thunderbolts ดอกจัน <laughs> teaser สั้นเกิน ก็ไม่รู้สิ คือมันไม่ได้บอกอะไรมากเท่า D23 Brazil Special Look เท่าไหร่ คือ D23 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอีเวนต์ของดิสนีย์ที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะได้โปรโมทหนังอะไรของเขา แล้วก็นั่นแหละ อันนี้ก็ไปฉายที่บราซิล ซึ่งบอกเลยว่าโคตรมัน มาดูกัน
You got a
โอเค แป๊บหนึ่งนะ เปิดเริ่มมาด้วยรถขับอยู่กลาง
Oh,
ทะเลทรายก็ว่าได้
America's so big. You ever drive through
ทำไม เดี๋ยวนะ ซับไม่ขึ้นแป๊บหนึ่งนะทุกคนคำบรรยายอังกฤษสร้างอัตโนมัติเนี่ย ขอย้อนไปเลย
Oh, America's so big.
<laughs> Red Guardian บ่น โอ้ย อเมริกามันใหญ่จังวะ
You ever drive through Oklahoma? It's
เคยไปโอคลาโฮมาไหม
so flat.
เรียบอะถ้าจะมีความไม่ได้ว่าที่นี่คือโอคลาโฮมานะ เพราะมันเรียบจริงๆ
You got a convoy
เหมือนทหารตามมา
approaching fast. Step on.
มีคนตามมาว่ะเหยียบเร่งหน่อย Red Guardian
Come on. Come on, baby.
นับช้าอย่างกับอะไรอะไฟแดงบ้านเราอะ มาเร็วมาเร็วหนู
Okay, a bit faster.
โอเค เร็ว
Please.
เดี๋ยวอีกแล้ว
Lexi!
Okay, don't worry, don't
เล็กซี่ Red Guardian ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แต่น่าจะใช่แหละ โอเค ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Engaging defensive measures.
เข้าโหมดป้องกันโบ๊ะ
Oh my God.
ทุกคนในรถก็คง feel เนี้ย เออ ลืมบอก นี่คือ Red Guardian
Lexi!
นี่คือ US Agent ก็คือจอห์นวอลเกอร์ อดีตกัปตันอเมริกาที่รัฐบาลรับรอง แต่ตอนนี้กลายเป็น US Agent แล้วเพราะว่ามีคดีฆ่าคนอยู่ ก็เลยทำให้โดนปลด และนี่ก็ Ghost ตัวร้ายใน Ant-Man and the Wasp ภาค 2
Okay, don't worry, don't worry.
แล้วก็เยเลนาเบโลวาน้องสาวของ Black Widow เยเลนาก็เป็นลูกของ Red Guardian จะว่าไปก็เพิ่งนึกได้ว่า Red Guardian เป็นพ่อของ Black Widow เหมือนกันเหรอเนี่ย
Engaging defensive measures.
Oh my God.
Wait, that's not supposed to be.
Oh my God.
<laughs> มันไม่ควรจะเป็นอันนี้นี่
Walker shield!
วอลเกอร์โล่ เยเลน่าหยิบปืนแล้วก็มุดออกนอกกระจกไปยิง แต่ระเบิดเลย เยเลน่างง เป็นใครใครก็งง ปืนพกแค่นี้ ยิงรถถังระเบิด มุดกลับเข้ารถหันมามอง ใครวะ งงกันหมด มอไซค์มา
Is that Bucky?
นั่นบักกี้เหรอ
Oh, it's a Winter Soldier.
โอ้ย นั่น Winter Soldier ไอ้หนุ่ม บอกเลยว่าบักกี้คราวนี้มาอย่าง badass อะดูดิ มอไซค์แบบ
Guy is so cool.
ใช่ว่าแม่งโคตรเท่เลย แม่ง แว่นดำเลยอะ โอ้เอาปืนยิง มาปัง ปล่อย เชือก อ๋อ ไอตัวเกี่ยวรถ เออ ปล่อยออกมา ไปดึงสายที่เป็นเหล็ก พันพันพันกระชากดึง หิ้วรถ คลิก
That's what I talk about!
นั่นแหละที่พูดถึง อ้าว
That's not good.
ไม่ดีละ ปัง เออ ปุ้มเลย Marvel Studio
How crazy is it to think of all the monumental fights that happened exactly here where you're standing?
มันบ้าขนาดไหนล่ะ ที่ได้นึกถึงการ ต่อสู้ที่เป็นความทรงจำที่นี่ที่พวกเธอยืนกันอยู่
I mean, the place wasn't cheap, but it's got
ก็ ที่นี่ก็ไม่ได้ราคาถูกแล้วนะแต่
good optics.
ก็มีวิวที่สวยอะไรต่างๆนะ
Look at you.
ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะ มันคือตึก Avenger Tower เพราะตรงนี้มาจากซีนที่ Iron Man คุยกับโลกิ และพูดถึงการต่อสู้ที่น่าจดจำก็น่าเป็น จาก Avenger 1 ปี 2012 นั่นก็คือโลกิบุกโลก ใช่
You are all so
ดูพวกเธอสิ พวกเธอนี่
adorable.
น่ารักกันจริงๆ
Eat shit, Valentina.
ไปตายซะวาเลนติน่า หรือถ้าให้แปลตรงตัว กินขี้ซะวาเลนติน่า เยเลน่า ปังปัง
Assignment is... Oh, wait, hang on.
อ๋อ งานที่สองเอาเดี๋ยวแป๊บนึง
Assignment is complete.
งานเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออ บักกี้ ซีนี้ต้องพูดถึง teaser ถ้าใครได้ดู teaser บักกี้แกเอาแขนซ้ายแกที่เป็นแขนเหล็กจากวากันดา ใส่ในเครื่องล้างจาน <laughs> แล้วเอามาใส่กลับ
What kind of super serum did you get?
ได้ super serum อะไรอะ
I don't know, regular.
ไม่รู้ดิ
Hydra.
ปกติอะของไฮดรา
Hydra.
ไฮดรา
Oh, fancy.
หรูหราจัง Red Guardian โอ้โห
Who is this old Santa?
The
แล้วซานตาคลอสคนนี้ใครเนี่ย
Red Guardian.
Red Guardian
What?
ใคร จอห์นวอลเกอร์
Everyone here has done bad things.
ทุกคนที่นี่เคยทำเรื่องเลวมาก่อน Ghost
Shadow Ops.
งานสีเทา
Contract kills.
รับจ้างฆ่า Taskmaster ในตัวอย่างแทบไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าไม่รู้เลยเหมือนกัน แต่มีความเป็นไปได้ คิดเองนะ มีความเป็นไปได้ว่า Taskmaster จะตายเป็นคนแรกในหนังเลย ว่านางไม่ค่อยมาเลย
And you, former Red Room assassin.
และเธอ อดีตนักฆ่าห้องแดง
God only knows the blood on your hands.
พระเจ้ารู้แค่ว่ามีเลือดใครเปื้อนอยู่บนมือเธอบ้าง
Ludicrous coming from the dime store Captain America.
Well,
กล้าพูดนะจากกัปตันอเมริกาเซินเจิ้นที่สั่งจากทีมู <laughs> เออจริง <laughs> ทีมูจัดเลย
have you know, is actually the official Captain America.
แต่ก็นะ เป็นกัปตันอเมริกาที่รัฐบาลยอมรับอ่ะ
So.
Yeah, for like 2 seconds.
เออ ใช่ 2 วิมั้ง <laughs> เห็นปะ คืออันนี้ผมดูจากช่องหนึ่งมา จำไม่ได้ว่าช่องอะไร แต่ว่า ถ้าดูจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนคณะตลกออกมาสู้กันเว้ย <laughs> มัน feel แบบเชิญยิ้ม รวมกับชวนชื่นแล้วมาสู้กับแก๊งวายร้ายอ่ะ เพราะว่าจอห์นวอลเกอร์คือตัวโดน ที่เหลือตัวปูตัวตบตัวอะไรหมด จอห์นวอลเกอร์คือตัวโดน คือถ้าเปรียบเทียบแก๊งสามช่า คนนึงก็พี่หม่ำ คนนึงก็พี่เท่ง จอห์นวอลเกอร์พี่โหน่ง คือตัวโดนอย่างเดียวเลยเว้ย แต่เวลาต่อสู้แกเอาจริงอ่ะ แกแม่ง badass อุ้ย
It's getting so tense in here. <laughs>
เออ บรรยากาศตึงเครียดฮะ ทุกคนเล็งปืนมาแล้ว
Who are you?
ใครอ่ะ
I'm Bob.
ผมบ๊อบ <laughs> และบ๊อบ <laughs> เฮ้ย แต่เอาจริงเซนทรี่แม่งเก่งนะ ไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหน แต่ว่าเห็นใน ไม่รู้ว่าในเกมใช้ได้จริงหรือเปล่า คือกัปตันอเมริกาแม่งเอาชนะทอได้ไงก็ไม่รู้อะไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าในเกมมันใช้ได้จริงหรือเปล่า logic ในเกมอะแต่ว่าพอปลดล็อกเซนทรี่ได้ปุ๊บ คือแม่งแบบตัวที่โหดที่สุดเลย January February January February March April May พฤษภาคม ขอโทษ ลืม เห็นไหมเสื้อโอ้คนเล็งปืนมาเต็มเลย แล้วดูบ๊อบ เสื้อเป็นรูแสดงว่าโดนยิงมาแล้ว แต่ดูมันยืน มันยืนแบบ เหมือนเราเห็นเสือ เหมือนเราไม่ได้แบบโดนเล็งปืนอยู่อะเหมือนมันเห็นเสือเฉยๆอะไม่ก็หมาข้างถนนเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ดูไม่อันนั้นหน่อย เหมือนเราเห็นหมาหน้าเซเว่นกำลังยืนจ้องมองเราด้วยความแบบโมโหเงี้ย แล้วเราก็มองมันกลับด้วยความโมโหกลับเพื่อขู่มัน อะไรประมาณนั้นเลย เอามันแอบเอาเรื่องนะบ๊อบเนี่ย ถ้าเป็นเซนทรี่จริงๆอะแม่งแอบเอาเรื่องอะนะ
We're just drifting.
เราก็ drifting ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นซับเหมือนเดิมขึ้นข้อความแปลเหมือนเดิม You want to die เพลงประกอบแม่งคือเพลงอะไร
And we don't have purpose.
อ๋อ เหมือนเราหลงทางแล้วก็ไม่รู้จุดประสงค์ อย่างนั้นปะ
You can't escape the past.
หนีอดีตของตัวเองไม่ได้
So you can either do something about it now,
ก็เธอจะทำอะไรเกี่ยวกับมันตอนนี้
or live with it forever.
หรือจะใช้ชีวิตอยู่กับมันไปตลอด ขอย้อนนิดนึง คือมัวแต่แปล ตรง นี้คือเฮลิคอปเตอร์ชนแล้วระเบิด
And we
ตรงนี้คือทุกคนวิ่งออกจากไอ้ห้องที่เจอบ๊อบตอนแรก
don't have purpose.
เพราะมันระเบิดอยู่แล้วก็โดนบึ้ม ตรงนี้ไม่รู้ ตรงนี้คือแสดงความรักพ่อลูก Red Guardian กอดเยเลน่า คือแม่งเป็นซีนที่สั้นแต่โคตรอบอุ่นอะ คือเอาจริงแม่งเป็นซีนที่โคตรอบอุ่นเลย
Can't escape the
เนี่ย
past.
แล้ว feel เมื่อกี้มันวิ่งเหมือนใน ไม่ Age of Ultron ที่ซูเปอร์ฮีโร่วิ่งมาด้วยกันอะ แล้วก็นั่นแหละ แล้วหรือของโลแกน ที่วิ่งในป่า <laughs> อย่างนั้นอะ แล้วก็บึ้มออกมา รถถังมาชนรถข่าว
So you can either do something about it now,
แล้วบักกี้กู แม่งใช้แขนซ้ายบัง แล้วไม่ใช่คนในทีมนะ ประชาชนทั่วไป คือเห็นตั้งแต่ใน เดี๋ยว ก่อนอื่น หยิบเลโก้ เอ๊ะ เอาบักกี้กูหายไปไหน อ๋อ บักกี้อยู่นี่ ขอโทษทุกคน คือพยายามให้มันตรงกับในหนังที่สุดนะ เพราะว่าตัวหนังยังไม่ออก มันก็เลยยังไม่มีเลโก้บักกี้ออกมา คือบักกี้อ่ะ ตั้งแต่ใน The Falcon and the Winter Soldier แล้ว เขามีการเปลี่ยนเป็นคนดีมากขึ้น ช่วยเหลือคนมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นในหนังก่อนหน้านี้ เพราะว่าในหนังก่อนหน้านี้ แกมีความคลุมเครือระหว่างบักกี้กับ The Winter Soldier คือ ถ้าเอาตามตรงแล้ว การที่บักกี้ช่วยคนอย่างเงี้ย แปลว่าหายจากความเป็น Winter Soldier แล้ว แต่ว่าเราก็ยังเรียก Winter Soldier กันต่อว่ามันเท่ เอ้ย มันเท่ ขอโทษ มันเท่ เราก็เรียกกันต่อ แล้วคือแบบแม่งโคตรเท่อะ ใช้แขนซ้ายแบบ วุบ บังปึ้งขึ้นไป แล้วปกป้องคน โอ้โห
Or
แล้วโกสแม่งแบบ วาร์ปไปรับมีดแล้วปาใส่อ่ะ โอ้โห นั่นก็เท่ นะ
live with it forever.
เมื่อกี้ซีนบึ้ม ถ้าดูดีๆอ่ะ รู้สึกว่ามันเหมือนซีนที่บ๊อบโดนเล็งยิงอยู่เหมือนกันนะ ไหนวะ ไหนวะ เนี่ย มันดูเหมือนคล้ายๆกันอยู่นะ มันดูคล้ายกันอยู่นะ
You can either do something about it now,
ปั๊ม คือเท่เหมือนกันนะ วาร์ปมาหยิบมีดแล้วปา บุ้ ม
Or live with it forever.
แล้วนั่นอ่ะเหมือนตรง Sentry จริงๆเว้ยซีนเมื่อกี้เหมือน Sentry จริงๆหันมามองทีมด้วยกัน ใส่ชุดเต็มยศเลยเหมือนเดดพูลเหมือนกันนะมีด้านหลัง Ghost สังเกตอันนี้ให้สังเกต เยเลน่าชุดโอเค Ghost โอเค US Agent ชุดนี้ตอนจบของ The Winter กับThe Falcon and the Winter Soldier แกใช้ชุดของรัฐบาลเหมือนเดิมก็คือชุดกัปตันอเมริกาแต่ว่าแกมาเปลี่ยนสีจากน้ำเงินเป็นดำแทนก็จะเป็นชุดนี้ Red Guardian อยู่ในชุด Red Guardian แล้วดูบักกี้ ไม่ใส่เสื้อยืดสีดำ <laughs> คือมีคนนึงหลุดธีมแต่ยังดู badass อยู่เพราะว่าหน้าแกแม่งโคตรโหดเหมือนเดิมอะ ไปเลยกันเลยโอ้ยเย่ แล้วขับรถตู้ชนเข้ามา
So what, we all just punch
ก็ทุกอย่างที่เราทำก็แค่ ต่อย
and shoot?
แล้วก็ยิงเหรอ แต่ก็จริง เพราะทีมนี้มันก็
So what, we all just
คือเป็นการรวมคนที่ไม่มีพลังวิเศษ เพื่อทำภารกิจที่พวกเขาวิเศษ คนเดียวที่วิเศษคือ Sentry เว้ยกับ Ghost เพราะ Taskmaster มันคือ คนที่ก๊อปปี้คนอื่นได้ Red Guardian ก็ feel เหมือนกัปตันอเมริกามั้ง ไม่ได้ดู Black Widow ขอโทษ บักกี้เรารู้อยู่แล้วเขามีแค่ super serum แล้วก็แขนซ้าย แล้วก็ทักษะการยิงปืน จอวอลเกอร์ก็คือกัปตันอเมริกาเซนเจินก็เหมือนกัน เยเลน่าก็เหมือน Black Widow ต่อสู้เก่ง ใครวะ Ghost คืออ๋อ Ghost ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ มีเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ ควอนตัมอะไรสักอย่างอะ อะไร นั่นแหละ มันเหมือนมีควอนตัมอยู่ในตัวทำให้วาร์ปไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ Sentry ที่แม่งเก่งจริงอะบ๊อบอะ
punch and shoot?
ทำอะไรก็ต่อยแล้วก็ยิงแล้วแม่งต่อยแล้วก็ยิงปั๊บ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 แล้วดูบักกี้กู badass มาก แต่ถ้าสังเกตตรงมุมด้านหลังเนี่ย แอบเหมือนอะไรรู้ป่ะ ตึกอเวนเจอร์ว่ะ กูว่าวาเลนติน่าเพิ่งซื้อมาแล้วก็ต้องซ่อมแล้วอ่ะ มันมีเรื่องมันน่าต้องมีเรื่องเกิดขึ้นที่ตึกอเวนเจอร์แน่เลย เราคือทีม Thunderbolt เดี๋ยวให้ฟังก่อนเลย
So what, we all just punch and shoot?
มีดอกเยอะด้วยนะ เราคือ Thunderbolt แล้วชื่ออย่างเท่
Can't call ourselves that.
โอ้ยเรียกพวกเราแบบนั้นไม่ได้แล้ว
Thank God.
ขอบคุณพระเจ้า
Thunderbolts.
เอานะ Thunderbolt
It's a cool name.
เท่ดีออกเลยแล้วมีดอกจัน <laughs> <laughs> ชอบการที่เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เล่นกับชื่อด้วย มันแสดงว่าแบบ หนังอันเนี้ย มันออกแนว Guardian เลยเว้ย ออกแนวตลก คือ มันไม่จำเป็นต้องมาเล่นกับชื่อขนาดนี้ก็ได้ get ปะ Thunderbolt ไปเลยแล้วก็กลายว่าชื่อนี้คือ Thunderbolt ไปตลอด แต่ต้องมีดอกจันเพราะว่า คนในทีมไม่เห็นด้วยกับชื่อนี้ ไม่เอาชื่อนี้ คือเขาเล่น พฤษภาคม 2025 ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น หนังเรื่องนี้ยังไม่ได้จัดเรท อ๋อ อุ้ย เออ ก็
You got a convoy approaching.
Can't call ourselves that.
Thank God.
The Thunderbolts. It's a cool name.
Thunderbolts คู่นี้ ก็ Thunderbolt เนี่ย แอบให้ความหมายอยู่นะ มันเหมือน Guardian เวอร์ชันบนโลกอ่ะ มันออกดูตลกอยู่เหมือนกันนะ บักกี้เป็นตลกแบบหน้าตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าตายแบบต้องตายหน้าตายคือหน้านิ่ง ส่วนคนอื่นก็ตลกไปเลย ส่วนจอห์นวอลเกอร์ตัวโดนอะไร คือมันลงตัวมากเลยสำหรับการเป็นตลกอ่ะ มันสุดยอดมันเหมือน Guardian เลย แต่ Guardian มันตลกกันหมดไง แต่นะมันเป็นการ แบ่งเซตตัวละครแต่ละตัวเลย สุดยอด ก็ Thunderbolt วันที่ 2 พฤษภาคมปี 2025 ในโรงภาพยนตร์ครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ชอบเหมือนกันนะ มาเล่นชื่อใส่ดอกจัน <laughs> เจ๋ง มาเวลคิดได้โคตรเก่งเลย